สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่อยู่บ้านโนนอุดมพี่น้องอยู่กับพ่อใหม่แม่จู้เนาะ
จ้า
เพิ่นสิมาเปิดราคางัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีงัวมาหลายตัวอยู่พี่น้องอยู่นี่มีงัวหลายอยู่ กับเบิ่งทีละตัวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงัวแม่นี่ไม่เป็นงัวโบดบ่ติ
งัวโบด
ติดโบดพี่น้องโบดหลายบ่
แม่น
โบดหลายพี่น้องความสูงสูงหลายปานใดบัด ร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง
มีใบมีหลอด
แข้งขากะแข้งขาก็ดีใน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 ท้องเฮามันมีมีลูกมันบ่
จ้าแปดเดือน
ลูกแปดเดือนลูกบักยังเนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหันหน้ามาดูหันหน้าหังลูกมันนั่นบ่หังปิ่นเอิ้นพี่น้อง
จ้า
เค เอฟ สามหนึ่ง
เจ้าของว่ายิ้มใส่กล่องก่อน
ได้อันได้จักเดือนก็เฮ้อลูกมัน
แปดเดือนแล้วจ้ะ
แปดเดือนใกล้คลอดแล้วเนาะ
มันกำหนดคลอดวันที่สามตุลา
สามตุลาก็คลอดเด้อพี่น้องเด้อ
มันมันผสมสิบสี่ธันวาหกสาม
สิบสี่ธันวาหกสามพี่น้อง
จ้ะ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง เป็นงัวโบดเพิ่นว่า
เจ้าของว่าผู้ให้ว่าตังว่าผู้งามว่าเป็นอย่างดอก <laughs> ว่าตังว่างามเจ้าของผู้ให้ว่าเป็นอย่าง
อืม แข้งขาก็ดีพี่น้องแข้งขาดีนม นมตึงแล้วเนาะ
มันอย่ามันบวมแล้วนมเริ่มบวมแล้ว
นมนม นมบวมแล้วพี่น้อง
เครื่องไงบวมแล้ว
เครื่องก็เริ่มบวมแล้วพี่น้องหางกกกกหางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เงาหางบักไง
หางลาม หางลาม เป็นงัวท้องแรกบอกดู
ท้องสองจ้ะ
ท้องสอง เป็นงัวท้องสองพี่น้อง บานนี้เขาเปิดไว้หลายไปได้ราคามันบานนี้
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามเด้อพี่น้องเด้อยังต่อรองได้เลยเนาะ
ได้อยู่จ้ะ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็หันเห็นแล้วก็ หันต้องการอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาแม่จูเด้อ
เค เอฟ สามหนึ่งมาเอาโลดลูกมันนั่น
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งสมไว้เนาะ
จ้ะ
บัดนี้บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาแน่บัดนี้
ศูนย์เก้าแปด เก้าสองแปดสองเจ็ดหกหก
แม่จูเด้อพี่น้องเด้อโนนอุดมโทรมาโลด กับแม่นี่ก็ เปิดเนาะแม่นี่ก็เนาะ
จ้าเปิดเลย
แม่นี่แม่นี่ออก ความสูงหลายเลยแม่นี่
ร้อยสี่เจ็ดเหมือนกัน
ร้อยสี่สิบเจ็ดคือกันพี่น้องเป็นงัวสาว
จ้าขึ้นขึ้นเที่ยนึงแล้ว
งัวสาวเป็นสัตว์ที่หนึ่งเลยพี่น้อง ลูกหลานบ่อยบ่อยบ่นี่ออกบ่อยเนาะบ่อยอุบลเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้แม่นี่ห้องห้องไว้หลายปานใดบัดนี้ แม่นี่เฮาห้องไว้หลายปานใดราคาเปิดไว้หลายปานใดบัด
เจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ดสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสิบห้านี่ยังต่อรองได้เนาะ
ตัวนี้ก็ใหญ่คักคือกันตัวนี้แม่สาวนี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง เป็นแม่สาว
จ้ะเนี่ยผู้ผู้ยืนเทียบอยู่นี่สูงร้อยหกสิบนี่นี่
ท้อง ท้องว่าง ท้องว่างเนาะอืม
นี่ร้อยหกสิบผู้ผู้ยืนอยู่นี่
อ่า งัวนี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
จ้ะ
เป็นงัวท้องว่างแล้วพี่น้องเด้อแม่สาว เป็นสัตว์ละสมเอาพี่น้อง กกหางบักใหญ่เครื่องกระดำ อีกแม่หนึ่งพี่น้อง
ตัวนี้เจ็ดเดือนสมตัว
แม่นี่ก็เป็นงัวแม่ม่านพี่น้องม่านท้อง
เจ็ดเดือนท้องสอง
มีท้อง สมเจ็ดเดือนแล้วสมโตบ่หรือสมพอใบมีใบบ่
สมตัว
สมโตสมงัวฟาร์มพี่น้อง ท้องเจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อ ลูกสองในท้องพี่น้อง ท้องเจ็ดเดือนแล้วแข้งขาก็ดีอยู่พี่น้อง หน้าตาก็ดี เด้อพี่น้องเด้อ อันเห็นอันเห็นก็โทรมาหาแม่จูเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาแม่จู เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ กกหางใหญ่ดีแม่นี่พี่น้องเครื่องดำ หางลากพี่น้องหางลากดิน
แปดห้า
เปิดไว้แปดสิบห้าเนาะ
จ้า
แปดสิบห้ายังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาต่อรองกับแม่จูบ้านโนนอุดมพอไม่พี่น้องซอยโรงเรียนเนาะ
จ้า
ซอยโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็โทรมาด่วนๆหน่อยเด้ เพราะว่างัวช่วงนี้มันแหงหายากอยู่พี่น้องงัวงามงัวใหญ่นี่หายากอยู่ ก็ คันผู้ใดอยากได้สนใจไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์แล้วก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาหาแม่จู ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ